สาธุค่ะทุกคนราศีต่อไปนี้บอกเลยว่าดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะหลุดพ้นจากอะไรที่ติดขัดหลุดพ้นความจนค่ะพุ่งทะยานนะคะ บอกเลยว่าดวงดีเข้าแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ บริวารดีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู มีคนอุปถัมภ์นะคะศัตรูแพ้พ่ายค่ะบอกเลยว่าโงเฮงดีนะคะออร่าเทวดาคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวแรงมากๆเลยนะคะ ให้ตั้งจิตตั้งใจขอเทวดาประจำตัวเลยค่ะ นั่นคือราศีพฤษภราศีธนู ราศีสิงห์ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีมังกร ราศีตุลและราศีกุมค่ะ พิมพ์ในคอมเมนต์รับคำทำนายด่วนๆเลยนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้องค์พระพิฆเนศนะคะ คุ้มครองปกปักรักษาและประทานพรให้กับทุกท่าน นี่คือพระพิฆเนศปรางประทานพรนะคะ และพระพิฆเนศปางนั่งประทับทองค่ะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้สำเร็จรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะนะคะ และหากว่าใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลฝากไหว้พระพิฆเนศนะคะ วันที่ ยี่สิบ นี้เป็นวันที่สำคัญมากๆนะคะหนึ่งปีมีครั้งใครที่อยากถวายของท่านนะคะ